นี่คือบ้านที่เรามาเยี่ยมเป็นประจำในการช่วยเหลือทั้งข้าวสารและ บรรเทาความเดือดร้อน เท่าที่ชมรมหมอสังคมทำได้ นี่คือน้องวันเด็กกำพร้าซึ่งชมรมดูแล ขอให้เตรียมเอกสารที่จะทำเรื่องช่วยสู่ ครอบครัวเด็กคือพ่อแม่เด็กเสียหมดตอนนี้เขาอยู่กับปู่กับย่า ก็หวังให้ทางศูนย์สังคมหน่วยที่ 67 ได้ช่วยเหลือรายนี้ คือเขาอยู่กับทางปู่ย่าซึ่งชราภาพมากแล้วนะอย่างที่เห็นนี้ที่ผมซูมก็มา เด็กคนนี้กำลังขึ้นม.1 กำลังให้เขาดูเอกสารอยู่ว่ามีครบยัง ไม่งั้นเราก็จะเสียเวลามาเป็นหลายเดือนแล้วต่อกันเนื่องจากว่าไม่ยอมเตรียมให้เราสักทีหนึ่ง ผมออกจากตัวเมืองสุรินทร์มาถึงบ้านปริงขณะนี้ก็เพื่อทำทุนการศึกษาให้กับเด็ก2 รายฮะคือรายละ500 บาทเป็นเงินของคุณ ชัชวาลโอวรากรแห่งบริษัทสุรินทร์เพียวลิตี้ จะมอบทุนการศึกษาให้น้องรายละ500 บาทในบ้านปริงเราจะช่วยทั้งหมดมีทั้งหมด3 รายนะจะเป็นเยาวชนตรงนี้เหลือเยาวชนชายผมยังไม่ได้เข้าถึง นี่ก็คือสภาพเด็กนะที่ว่าเรามาช่วยเหลือให้ทุนการศึกษา2 ราย เคยเจออยู่ทั้งภาคกลางนี่คือสภาพบันไดก็ใช้ไม้ง่ายๆนะตี ขึ้นแล้วก็ปีนขึ้นเอา ซึ่งให้ผมปีนผมคงไม่ปีนหรอกเพราะน้ำหนักตัวผมค่อนข้างมากได้100 กว่าโล ก็มีสิทธิ์ตกลงมาเสียชีวิตหรือพิการได้แต่เด็กเขาจะปีนเป็นประจำจนเขาชิน
อันนี้เขียน500ใช่ไหมคะ
ใช่เป็นตัวอักษรนะ500 บาท น้อยแม้ตรงนี้เป็นเขียน500ธรรมดาข้างล่างอักษร เด็กที่ประสบปัญหาทางสังคมที่เราทำทุนการศึกษาให้กับเด็ก ของคุณชัชวาล อุวรกรรายละ500 บาท เด็กกำลังกรอกข้อความอยู่ฮะ นี่คือเคสของชมรมหมอสังคมซึ่งทางชมรมหมอสังคมจะประสานไปศูนย์พัฒนาสังคมโดยที่67เพื่อช่วยเหลือเด็ก เวลาไปโรงเรียนมีคนล้อเราไหม
ไม่ค่ะ
ตอนช่วงเด็ก
ช่วงเด็กมี
แล้วตอนนั้นมีความรู้สึกยังไงครับ
ก็น้อยใจบ้าง
แล้วยังไงต่อพูดมาเรื่อย
ก็ไม่ยังไงค่ะ
ๆร้องไห้เรื่อยไหม
ก็ร้องไห้ค่ะ
เคยคิดทำมารุนแรงทำร้ายร่างกายตัวเองไหมครับเคยไหม
ไม่ค่ะ
ก็โชคดีที่เราไม่เกิดตรงนี้ ตอนที่เราโดนล้อตอนนั้นเราเรียนชั้นไหน
อนุบาลมาแล้วก็ประถมมาเรื่อยๆทีนี้เพื่อนก็หยุดล้อไปเอง
ก็ยังชั่วหน่อยแล้วครูก็ไม่จัดการช่วยเราเหรอ
ก็ แกก็ไม่ส่วนมากครูเขาก็ไม่ค่อยรู้เรื่องครูดูแลเด็กไม่ทั่วถึงเท่าไหร่
นี่เหรอ ในโรงเรียนที่เราเรียนอยู่ขณะนี้ไม่ต้องเอ่ยชื่อโรงเรียนนะครับ มีเขารู้ไหมว่าเราเป็นอะไร
ก็ครูประจำชั้นก็มีเพื่อนก็มีบางคน
เหรอ
แต่ก็ถามว่าเขารู้แล้วเขาจะคบไหมก็แล้วแต่เขาก็เราก็อยู่ของเราเรียนไป
ตอนนี้เรามาคุยช่วงปิดเทอมเราไปทำงานอะไรครับช่วยเล่าให้หน่อยฟังให้ฟังหน่อยสิครับ
ก็ไป ทำปู สับปู
ไม่เข้าใจสับปูยังไงฮะ
สับก้ามปู
เหรอได้ค่าแรงมาเท่าไหร่ครับ
เขา ชั่งเป็นกิโลค่ะ
เหรอได้เท่าไหร่
โลละ30ค่ะ
แล้วช่วงรุ่น2 เดือนเราไปนี่เราได้เงินกลับมาเท่าไหร่มาที่บ้าน
ก็ไม่ค่อยได้ค่ะเพราะช่วงที่ไปก็งานไม่ค่อยมีด้วยค่ะ
เหรอ
ส่วนมากเขาจะกลับมาต่างไอกลับมาหาญาติแถวบ้าน
อ๋อแรงงานใครเป็นคนชวนเราไปทำงาน
ก็ไปอยู่กับพวก อาพวก ป้า
อ๋อคือญาติเราทำงานอยู่จังหวัดอะไรที่เราไปทางใต้จังหวัดอะไรครับ
จังหวัดตรังค่ะ
จังหวัดตรังจังหวัดนี้น่าเที่ยวอยู่เหมือนกันนะ
ค่ะ
ระวังอ้วนนะอยู่เมืองหมูย่าง <laughs> เป็นไงตังไปเที่ยวอะไรมั่ง
ก็ไปเที่ยว บ่อน้ำพุไปเที่ยวปากแมงไปเที่ยวหลายที่ค่ะ
เราไปอยู่มานี่ถ้าเราหักค่ารถนี้เงินเราเหลือกลับตัวมาอยู่ประมาณกี่บาท
โอ้ เกือบไม่เหลือเลยค่ะเพราะค่ารถมันก็แพง
ไปเราไปรถยังไงในอธิบายหน่อย
ไป รถ รถ รถทัวร์ค่ะไปรถทัวร์
อุ้ยค่ารถแพงจนเนี่ย
แพงค่ะ ก็ไปลงที่หมอชิดก็ไปสายใต้ต่อ
ปกติมันจะมีรถวิ่งยาวเลยนะ
อืมอันนี้
ไปถึงภูเก็ต
ต้องไปลงที่หมอชิดแล้วก็ไป ซื้อตั๋ว รถตู้ไปลงสายใต้แล้วก็ซื้อตั๋วต่อไปใต้
ตอนที่เราไปทำงานเราเพิ่งไปปีนี้หรือไปมาหลายปีแล้ว
ไปตอนอยู่ม.2ค่ะแล้วก็ไปอีกทีตอนอยู่ม.5เนี่ยแหละ
เหรอ
ก็ไม่ค่อยได้ไปบ่อย
ถ้าเราจบม.6 ไปแล้วถ้าเกิดไม่เรียนต่อเราคิดว่าเราจะทำอะไรครับ
ถ้าไม่ได้เรียนต่อก็ว่าจะหางานทำ
งานทำที่ไหน
ให้พวก อาหาให้แต่ ไม่คิดที่จะไม่เรียนต่อค่ะเพราะอยากเรียนต่อมากกว่า
ก็ดีนะ เหลือเงินเท่าไหร่กลับมาบ้านถึง 2,000 ไหมไม่ถึง
ไม่ถึงค่ะ
เฮ้ยแล้วตอนค่ารถเอาเงินแม่ไปเท่าไหร่
ตอนค่ารถเอาเงินแม่ ไป1,000กว่า
เหรอแล้วกลับมาได้คืนเงินแม่ไหม1,000 กว่า
คืนค่ะ
คืนหรือเปล่าครับคุณแม่ ครบหรือเปล่า ฮะ เอาไป1,000 กว่าหรือกลับคืน200ช่วยบอกหน่อยสิคืนเท่าไหร่
คืน500ค่ะ
เฮ้ยเอาไป1,000 กว่าคืน500อย่างนี้แม่ขาดทุนตายดิ โอ้ยตายเลยแล้วทำยังไง
ก็
ไปทำไปอยู่กับป้าเขาพอดีช่วงนั้นเขาไม่ค่อยมีครูส่งให้ทำนะ
รอ
แม่โทรไปหาพี่สาวทางนู้นก็ว่าไม่ค่อยมีงานให้ทำเราให้อยู่บ้านกวาดบ้านถูบ้าน
พ่อเราเสียไปนานแล้วยัง
เสียไปตั้งแต่อยู่อนุบาล2
ก็หมายถึงว่าพอแม่มีน้องแล้วก็พ่อเสียเลย
ค่ะ
ไอ้คนนี้ได้ปีหนึ่ง
อายุขวบเดียวเอง
ปีพ่อกับไอ้นี่เกิดปี41
อืม
เขาจะเสียช่วงปี43หรือ42 นี่แหละ
อ๋อเหรอ
จ้ะ
ก็ดีอยากรู้ว่าเฮ้ยแล้วในหมู่บ้านเราส่วนใหญ่ไปทำงานทางแถวต่างเยอะไหม
ก็เยอะอยู่
ที่ปิดเทอมไปกันกี่คนครับ
อ๋อถ้าปิดเทอมก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ค่ะแต่ถ้าเป็นพวกผู้ใหญ่ก็มี
เหรอ
แต่เป็นเด็กไม่ค่อยมีส่วนมากถ้าจะไปก็ไปหาพวก พ่อพวกญาติที่ทำงานอยู่ก็ไปเล่นอะไรอย่างนี้
500 บาทที่เราได้แล้วกะเอาไปใช้อะไรในความคิดเราเพราะเรากำลังโตเป็นสาวนี่แต่งตัวก็รู้แล้วเสียดายไม่ได้เอาหลายอย่างมาให้นะ เช่นอะไรหรือเปล่ารู้เยอะ สาวๆชอบอะไรหนึ่ง พวกโลชั่นบำรุงผิว ถ้าชอบอะไร เป็นแถวท่าตูมที่ผมพาช้อปปิ้งมีแค่น้องแพรวคนเดียวนะทางนี้ไม่เคยพาถ้าทางนั้นก็จะมีพวกเปิ้ลแล้วก็ วันเราจะพาช้อปปิ้ง เด็กพวกนี้เขาจะไปได้ของในเมืองเยอะ ชุดกระโปรงทางนี้เราจะจบว่าทางนั้นไม่ต้องพูดชื่อมาใกล้ๆหน่อยสาวน้อยเป็นไงชุดนักเรียนเรามีครบไหมครับ มีอะไรเก่าที่ว่าต้องเปลี่ยนไปไม่ใช่รองเท้าหรืออะไรมีไหมครับ ฮะ
มาวิดีโออ่ะ
สภาพดีเนอะก็ดีจะได้ไม่ต้องพาไปเอารองเท้าฟรี ปกติการช่วยตรงนี้แค่นี้คุณแม่อย่าพูดนะก็จะถาม ถ้าเกิดไม่ได้เรียนต่อเราอยากไปทำงานที่ตังคืนไหม
ไม่ค่ะ
เหตุผลทำไมไม่อยากไป
มันไกลค่ะเดินทาง
แล้วยังไงต่อ
อืมก็มันเดินทางไกลแต่ว่างานก็ดีแต่ว่าไม่อยากไป รบกวน แต่อยากเรียนมาก
อยากเรียนมากกว่าแล้วคุณแม่ก็มีเงินส่งเรียนเราแค่ไหนอะ
ก็แกไม่มีส่งเรากู้ด้วย
เรากับน้องเราใครเรียนเก่งกว่ากัน
เรียนเก่งกว่าน้อง
เฮ้ยเป็นน้องไหมพี่เรียนเก่งกว่าวะไม่เข้าใจวะปากกว้างเหมือนกันร้องเพลงเก่งทั้งคู่พวกนี้ชอบร้องเพลง ร้องเพลงสไตล์เดียวกันหรือเปล่าหรือคนละแนว
คนละแนว
เราแนวอะไรลูกทุ่ง
พวกลูกทุ่งค่ะ
หรือ
ลูกทุ่งพวก
เลอทางนั้นสตริง
เรา
เอาแล้วสนุกใครโทรมาเอ่ยอุตส่าห์ปิดไว้แล้วนะเนี่ย ไม่คุยกับมันไอ้หนุ่มอยากคุยกับหนุ่มไหม เป็นหนุ่มพวกที่ให้ดูรูปเมื่อกี้อ่ะ คือจำนวน 1,000 บาทในสองพี่น้องแบ่งกันคนละ500ซึ่งชมรมหมอสังคมกราบขอบคุณคุณชัชวาลโอวรากร แห่งบริษัทสุรินทร์เพียวริตี้ ซึ่งได้มอบทุนการศึกษาให้น้องคนละ500 บาท ชมรมหมอสังคมก็กราบขอบคุณท่านอีกครั้งหนึ่ง การ ยื่นเรื่องขอความอนุเคราะห์ช่วยเหลือจากคุณ ชัชวาลโอวรากรผมมาที่บ้านปิงหมู่ที่ 11 ตำบลบะ อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ นี่คือน้องซึ่งตอนนี้ไม่ได้เรียนต่อเราเลยทำทุนกัน ค่าใช้จ่ายให้จำนวนเงิน300 บาท
อะไร เอาพา
ผมกำลังให้อ้ำหรือเด็กชายสมมิตรนี้ไปให้เขาเซ็นพยานเพื่อช่วยเงินบรรเทาความเดือดร้อนจำนวน 300 บาท
ไอ้คนมีเลย
จำนวน300 บาทที่หมู่ ที่ 11 คือบ้านปลิง หลังจากผู้ใหญ่บ้านเซ็นแล้วก็เตรียมมอบเงินให้เด็ก นี่คือเงินจำนวน300 บาทซึ่งมอบให้น้องอ้ำครับ ของคุณชัชวาลโอวรากร จากบริษัทสุรินทร์เพียวริตี้ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้เด็กกำพร้ารายนี้ ผมอยากให้ทางศูนย์พัฒนาสังคมหน่วยที่ 67 ได้ช่วยเหลือเด็กคนนี้ด่วนด้วย นี่คือยายของน้องอ้ำหรือเด็กชายสมมิตร ก็เป็นเงินจำนวน300 บาทโดยยายเขาได้200แล้วเด็กเอาไว้ใช้เอง100
เราไม่เห็นด้วย กับร่างของ